ซันไรเดอร์
สวัสดีครับครับผมท่านผู้ชมวันนี้นะผมก็จะมาอธิบาย การที่เราใช้รถคาร์ดบิ๊กไบค์นะครับ Honda CB 500X นั่นเองครับผม 2019 เนาะ ซึ่งที่ผมซื้อมานะครับผมส่วนใหญ่แล้วผมจะซื้อมาเฉพาะ ตัวเปลือยเนาะเพราะว่าเขาจะมี2รุ่นนะครับผม2ตัว ตัวนึงคือตัว กันดาษคือมาเฉพาะตัวรถอีกตัวนึงก็จะเป็นตัวที่ แต่งพร้อมนะครับผมแต่ผม ก็ไม่ได้แนวทางในการแต่งของศูนย์เขาก็ไม่อาจจะไม่โดนใจ นะฮะผมก็เลยซื้อตัวเปล่ามาแล้วก็มาเพิ่มเติมของแต่งข้างนอก แล้วจะมาดูกันว่าค่าใช้จ่ายในการที่แต่งรถ ถือว่าแต่งในระดับหนึงนะครับผมไม่ถึงว่าเต็มไม่ถึงว่าสุดเนาะ
No.
ในระดับหนึงที่พอดูได้แล้วก็พอที่จะใช้ความจำเป็นที่เราจะต้องใช้อำนวยความสะดวกมั่งหรือความปลอดภัยของเรามั่งนะครับผมใช้งบเท่าไหร่ นะครับผมมันขึ้นอยู่ที่เราใช้แบรนด์นะครับผม บางคนอาจจะใช้แบรนด์ทั่วไปก็ได้นะครับหลายๆแบรนด์นะมีจีนมี ญี่ปุ่นมี อเมริกามีอะไรเมืองนอกหลายๆแบรนด์นะเราไม่ยึดติดอันนี้คือเป็นเพียงแค่แนวทางคร่าวๆนะครับผมโอเค ไปชมกันครับ ไปครับชิ้นแรกนะครับกับอุปกรณ์ของแต่งเนาะ ที่ผมใช้นะครับผมเป็น อันนี้ผมไม่ได้ติดตั้งจากศูนย์นะครับเป็นชิวนะครับผมอันดับแรกเลยนี่คือชิว เป็นสีเป็นดำออกสโมกโป่งๆเนาะอันนี้ผมสั่งซื้อนะครับจากพัทยานะครับผมแบรนด์ของADV Tech นะครับผม ของเก็บโอเคใช้ได้ครับผมก็ซื้อมาใช้อันนี้ก็ใช้เป็นปีแล้วร่วมปีแล้วนะครับ ที่ 1,400 บาทนะครับนี่นะ ชิวหน้านะครับผมชิ้นนี้ก็คือแคสบาร์นะครับผม แคสบาร์นี้เขาเรียกว่าหรือ กันล้มนั่นเองก็แล้วแต่จะเรียกนะครับผมก็เข้าใจง่ายๆเนาะกันล้มหรือแคสบาร์นั่นแหละครับ อันนี้เป็นแบรนด์ของSRC ท่านผู้ชม อันนี้ผมสั่งออกมาแล้วก็มาให้ทางศูนย์ติดตั้งให้นะครับผม ผมสั่งมาพร้อมติดตั้งแล้วก็มูลค่าอยู่ที่ 7,000 บาทนะครับท่านผู้ชมนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่นะฮะ ครับผมเนี่ยฮะ ประมาณนี้นะครับไปชิ้นต่อไปนะครับท่านผู้ชมนะครับกาดแฮนด์นะครับผม ตัวนี้เป็นกาดแฮนด์อันนี้ผมเบิกศูนย์นะครับผม นะฮะเบิกศูนย์นะครับอันนี้เป็นของ JET นะครับหรือ Jet นั่นเองท่านผู้ชม เป็นแบรนด์ที่แน่นอนเชื่อถือได้นะครับผม Made in Australia นะครับผม อันนี้เป็นของเบิกศูนย์นะครับในราคาที่ 2,800 บาทนะครับ 2,800 บาทนะครับผม โอเค อันนี้เป็นไฟสปอตไลท์นะครับ คู่นึง นี่ นะครับ นี่นะฮะอีกข้างถ้าจะเอากันแพงเลยนะ เป็นหลักหมื่นหลายหมื่นบาทครับผมถ้าเอาแบบ พรีเมียมกันน้ำดีๆอะไรดีๆเลยแล้วก็ คงทนเลยแสงอะไรดีหมดเลยนะครับผมก็ขึ้นอยู่ที่ตามงบประมาณของแต่ละท่านนะครับผมอันนี้ผมงบประมาณผมไหวแค่ประมาณนี้ อันนี้อยู่ที่ 4,000 นะครับผม คู่นี้ 4,000 บาท 4,000 บาทพร้อมสวิตช์นะครับดูด้านบน สวิตช์อยู่ด้านบนสวิตช์กันน้ำนะครับตัวนี้นะ ติดตั้งมาแล้วประมาณครึ่งปีครับ ไม่ใช่น่าจะเกินนะครับ อย่างน้อยก็ 7-8 เดือนแล้วครับผมนี่ ครับอีกชิ้นครับท่านผู้ชมอันนี้ก็คือ แหลกจับ GPS นั่นเองนะครับ นะฮะอันนี้เป็น ไม่ใช่งานของทางไหนนะครับไม่ได้สั่งซื้อมาแต่อย่างใดนะครับผมเป็นงานของผมเองนะครับผม ผมได้ทำ handmade นะครับผมงาน handmade ที่ประดิษฐ์ขึ้นมา เป็นงานสแตนเลสสตีลนะครับผม304นะครับผมเชื่อมด้วยลวด308เป็นสแตนเลส 100% นะครับผมแต่ตอนช่วงนี้ยังไม่ได้ขัดนะ เดี๋ยวผมจะขัดอีกทีนะครับถือว่าตัวนี้ ฟรีเช่นกันครับผมเพราะว่าเป็นงานของผมเองคือกาดหม้อน้ำครับท่านผู้ชม เป็นของ 500x ตรงรุ่นครับ ตรงรุ่นเลย ติดตั้งมาพร้อมเลยครับซื้อรถคือติดตั้งกาดด้วยเลยนะครับเพื่อเป็นการ save หม้อน้ำเรานะครับเพราะว่า เศษหินดินทรายอะไรกระเด็นเข้าไปนะครับจะไปกระแทกกับตาข่ายรังผึ้งของเราด้านในนะครับเกิดความเสียหายหม้อน้ำรั่วได้นะครับอลูมิเนียมนะครับผมชนิดแข็ง นะ ก็มูลค่าราคา 1,200 บาทนะครับครับท่านผู้ชมอันนี้ครับผมที่ติดตั้งมาจากศูนย์เลยคือปิ๊บนะครับผม ไม่ใช่ปิ๊บของไม้ดองนะครับ <laughs> อันนี้ ปิ๊บที่พูดง่ายคือไว้เก็บของใส่หมวกกันนุ่งกันนอกนะครับความ บรรจุอยู่ที่37 ลิตรนะครับผม อันนี้อยู่ที่37 ลิตร เป็นแบรนด์ของ S Wolf นะครับผม S Wolf นะ ออกเสียงประมาณนี้นะครับผมอันนี้ในช่วงนั้นก็มี2แบรนด์นะครับผมมี S Wolf แล้วก็มีอีกแบรนด์คือ Robo นะครับผมเลือกเป็นแบรนด์ S Wolf นะครับผมเพราะว่าอะไรฮะถูกกว่า500ครับ เป็นมูลค่า 15,000 บาทนะครับผมพร้อมกับแหลก นี้เนาะ แต่ตัวนี้ท่านผู้ชมตัวนี้สำคัญเลยผมมาเสริมความแข็งแกร่ง ให้เพราะว่าเจ้าเนี้ย เหล็กบางครับ แตกบ่อยครับผมแตกบ่อยผมเชื่อมไม่รู้ยังไงเชื่อมบ่อยขนาดเชื่อมเองนะฮะเชื่อมเองมันใช้งานก้อนงานติ๊กเชื่อมนะครับแตกอีกครับผมเพราะจังหวะเรา torque เอาอะไรล่ะ adventure ครับ มันจะกระแทก จังหวะโน้มตัว แตกตัวไปก็ใช้ได้ครับใช้มาครึ่งปีแล้วท่านผู้ชม ถือว่าไม่มีปัญหาเรื่องแหลกแตกอีกเลยครับ นี่คือเป็นการแก้ไขปัญหาเนาะ เนี่ยนะนี่ครับกาดฝาถังครับท่านผู้ชมนี่ก็ของ H2C นะครับผม ของ H2C นะก็ถือว่าได้เป็นเครื่องการันตีอย่างดีแล้วครับ ไม่มีลอกง่ายๆครับอันนี้ผม260 บาทครับท่านผู้ชม นี่นะ260ลงมาตัวนี้ครับ ตัวนี้เช่นกันครับผมก็ติดตั้งเช่นกันพร้อมกันแต่แยกราคานะอันนี้380 บาทนะครับผม ชุดนี้เนาะ มาด้านข้างอีกครับผม ด้านข้างนี้ก็260เช่นกันนะครับผม สองด้านครับนี่ครับ ข้างละ260นะครับผม ก็คือ บวกไปแล้วเป็น500กว่าบาทแล้วนะครับ ต่อไปนะครับผมจะอยู่ที่ขาตั้งคู่นะมาดูขาตั้งคู่นะครับรถก็จะเขอะหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ได้ <laughs> ล้างช่วงนี้เป็นหน้าฝนครับท่านผู้ชม อันนี้ของโมโตสกิลนะครับผมสั่งมาติดตั้งเองค่า 1,800 บาทนะครับท่านผู้ชม ของแต่ง งบประมาณรวมเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ 34,360 บาท นะครับ จะได้รถมาประมาณนี้ครับ รูป ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยฮะท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมหลังจากที่พาไปชมมาแล้วนะครับ ของแต่งพาชม ทีละชิ้นละชิ้นละชิ้นแล้วก็บอกราคานะครับอันนี้คือเป็นราคาที่ผมต้องจ่ายไปจริงๆนะครับผมเป็นประมาณนี้นะครับผมกับการใช้งบประมาณไปที่ 34,000 กว่าบาทนะครับผมเราก็จะได้ของแต่งอยู่ในประมาณนี้นะครับที่อยู่ในรถเรา แล้วก็เป็นของจำเป็นที่เราต้องใช้ถ้าหากเรา ไม่มีซะทีเดียวก็อย่างเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับรถเราเนาะบางทีแคสบาร์นี่สำคัญครับล้มปุงล้มแปะนี่ save รถได้ครับผมจากที่เราจะต้องเสียสตังค์ในการ service หรือค่าเครดิตในการเคลมประกัน เราก็ลด cost ครับ แคสบาร์นี้นะครับผม ก็จะช่วยเราเนี่ยนะฮะ จะช่วยเราได้นะ หลายๆอย่างนะครับอันนี้ก็เสริมความสว่างให้กับการเดินทางเราในยามค่ำคืนนะครับท่านผู้ชมสำหรับคนที่ใช้คาร์ด500 ซีซีเนาะหรือมีบิ๊กไบค์ในใจแล้วก็หรืออาจจะอยากจะใช้2ล้อในสายคาร์ดกลางๆถ้าเราซื้อมาแล้ว เราจะใช้งบประมาณในการแต่งสักเท่าไหร่โดยประมาณนะครับ ก็ดูได้เป็นแนวทางนะครับผมแต่ก็ไม่ได้เอาไปเป็นมาตรฐานซะทีเดียวนะครับผมก็ขึ้นอยู่ที่เราใช้แบรนด์ไหน แล้วก็ของที่เราจัดสั่งซื้อได้นั้นใช้งบประมาณมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับผมก็และของสิ่งของที่เราอยากใช้มาตรฐานประมาณไหนนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมเนาะหรือน้องๆนะครับน้องๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ สนใจอยากจะมาใช้บิ๊กไบค์ใช้งบประมาณไม่เยอะถือว่า soft ได้เยอะครับในรถคาร์ดประมาณนี้นะครับถ้าสำหรับคนมีสตุ้งสตังค์เยอะๆก็ไม่ว่ากันนะครับผมเล่นตัวโตก็โอเค ถือว่าจบนะครับ ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะครับผมก็อยากจะฝาก นะครับทุกท่านนะที่เข้ามารับชมแล้วนะครับผมก็ขอฝากกดติดตามนะครับผม ฝากกดไลค์นะครับข้อมูลที่ผมนำเสนอไปเนี่ยถ้าถูกใจก็แชร์ได้นะครับผมโอเคครับผมพบกันคลิปต่อไปนะครับครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ